วันนี้ก็มาสวนป่าอีกวันครับ วันนี้ เนื่องจาก สวนของเราไฟยังไม่เข้าไม่ถึงเรายังไม่ได้ติดโซลาร์เซลล์ เราจึงใช้ วิธีการ ในการให้น้ำต้นไผ่ในช่วงหน้าแล้งแบบนี้นะครับ โดยเราได้เจาะบ่อบาดาลไว้นะครับ เราใช้ เครื่อง คูโบต้าครับ ในการดูดบ่อบาดาลขึ้นมา แล้วก็มีตัวจ่ายนะครับ เราใช้เครื่องคูโบต้าครับ แล้วก็ ต่อด้วยสายยางครับ ไปดูนะครับว่า ในการเดินสาย น้ำ ทำแบบไหน ตรงไหนที่อยู่ใกล้น้ำจริงๆจะสวยงามมากครับ ทางสวนของเราก็จะ วางระบบน้ำ เมื่อ ใช้เครื่องคูโบต้าดูดน้ำจากบ่อบาดาลขึ้นมา เรามาต่อเข้ากับ ระบบน้ำที่เราวางอยู่ แล้วก็เดินสายนะครับ โดย ใช้ ท่อดำ แต่ละแถวนะครับ เป็นการให้น้ำ บางต้นก็จะยังไม่ ถึงกับ ออกหน่อเลยมาก แล้วก็เราก็จะ ให้น้ำด้วยวิธีน้ำหยดครับ เราเดินสายน้ำหยดไว้ทุก ต้นครับ ทำให้ตอนนี้ สวนไผ่เราก็จะสวยงามเป็นพิเศษ ฝากกันช่วยดูช่วยแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ